เฮ้ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ทีศูนย์
ศูนย์วัฒนธรรมครับผม
วัฒนธรรมครับผม
ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาสามคนด้วย
ครับ
ใช่
เราจะเปิดตัวเขาเลยดีไหม
เปิด
เราเอ้ยมัน
ยังดีกว่า
เฮ้ย
ยัง
ยังดีกว่า
ยังดีกว่า
ดีกว่ายัง
ยังดีกว่า
ยังดีกว่ายังดีกว่า
ดีกว่ายังดีกว่า
แล้วซึ่งวันนี้เราไม่ได้มานั่งเฉยๆ
ครับผม
อ่ามีคน
เรามีเกมมาเล่นด้วย
เฮ้ยหรือว่าเราอะเล่นให้จบเกมก่อนแล้ว
เราค่อยเปิด
แล้วก็ค่อย
ก็ให้ให้
ตัวไหม
มาเปิดตัวทีหลัง
อีกคนอ่าขึ้นมาดีไหม
เปิดตัว
อ่า
ญี่ปุ่นมาชอบตัวไหนไม่รู้แต่การชอบปิกาจูไป
ตัวไหน
ครับผมไปต่อดีกว่าครับ
ต่อดีกว่าครับกัน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับผม
บสวัสดีครับผม
วันนี้เราสามคนมาทำอะไรกันฮะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรครับผมซึ่งสำหรับพวกเราเนี่ยมีความพิเศษมากๆ
ครับผม
นั่นก็คือเขามีบิลบอร์ดซึ่งเป็นป้ายของ
ของ
แอล บี ซี ครับผมซีซั่นที่สองนั่นเองขึ้นใหญ่มากๆครับผม
ครับผม ก็คือจะอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่แต่อยากบอกว่ามันไม่ได้มาตลอดมันก็รันตามเวลาของ
อ่า
อ่ารันตามเวลาของเขา
เขา ซึ่งเราต้องรอ
ใช่แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีมากเพราะว่าสถานีนี้เนี่ยเขามี Metro Mall ครับผม
Metro Mall นี่คืออะไรนะ
Metro Mall ก็คือเป็นคล้ายๆศูนย์การค้าย่อมๆเลยซึ่งจะอยู่ตรงนี้แหละตรง เอ็ม อาร์ ที เลยข้างล่างซึ่งบอกว่าเป็น community ที่แบบถ้ามองไปเนี่ยคือยาวแล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟอะไรเงี้ยเยอะมากๆใช่ซึ่งระหว่างที่เราจะรอบิลบอร์ดของเราวนมาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลย
อ๋อ
คือตอนนี้เที่ยง
นี่ออกมันมันเที่ยงไงมันถึงเวลากินข้าวออกตัวเลยหิวข้าว
ออกตัวก่อนเลยว่าหิว เอาเลยเลยว่าหิวนะฮะ
งั้นเราไปเดินเล่นก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
ครับผม ไปดูร้านค้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในเมโทรมอลล์
อยากกินกาแฟด้วยตอนนี้
อ่าได้
อ่าจะไปดีกว่าครับ
ได้ครับไปเลยครับนัดผมเช้าเลยกันไป
คือเมื่อกี้เราลองเดินสุดกันไปแล้วหมายถึงว่าจากต้นอะไปสุดเลยพูดเลยว่าแบบยาวมากๆทางเดินเนี่ยยาวมากๆต้องการอะไรวะมาร์คแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยาวกว่าทางเดินครับผม
ครับ ไม่ถึงว่าทางเดินยาวมาก ครับผม นั่นก็คือ
ความรักที่พวกเรามีให้กับแฟนคลับนะครับผมที่เราเดินผ่านมาพูดเลยว่ามีผ่านหลายๆร้าน
เฮ้ยเมื่อกี้เราผ่านไปหลายร้านแล้วนะ
ผ่านหลายๆร้านมีแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
มีทั้งแบบร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่า
มีทั้งแบบร้านข้าวด้วย มีเยอะมาก
เอาจริงผมแวะทุกร้านเลยนะตอนนี้
ก็คือหิวแล้วตอนนี้
เออคือจริงๆตอนนี้พี่แฟนหิวมาก
พี่แบงค์ก็หิวแล้วนะฮะ
คือคุณอะแกงผมคุณคณะชาติคุณแกงผมทุกบล็อกเลยสิ่งที่คุณทำคือคุณชอบตัดต่ออะไรที่ผมบอกว่าไม่เอาลงไปใส่
อ่าครับ ลงไปใส่เลย
ใช่
เอาก็เห็นพูดมา
แล้วนอกจากนี้คุณก็ยังชอบที่จะแกล้งผมมาไม่ให้กินข้าวแล้วก็มาหาข้าวกินแล้วก็ต้องหาที่เสร็จก่อนแล้วก็ให้กินข้าว
อ่าใช่ ใช่
ไม่ก็คือตอนเนี้ยที่ผมเห็นนะคือร้านอาหารเยอะมาก
ใช่ครับ
ร้านกาแฟก็มีคาเฟ่ก็มีแถมว่ายังแบบมีพื้นที่ให้นั่งกันชิลๆด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อใช่ครับผมนี่
เรียกว่า อ่า co-working space
co-working space เหรอ มีร้านสะดวก
เคส
มีทั้งแบบ
ซื้อนะครับผม
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
นอกจากอ่าพวกร้านอาหารเนี่ยยังมีพวกร้านร้านตัดผม
อ๋อใช่
เมื่อกี้เห็นเหมือนกัน
ใช่เมื่อกี้มีร้านตัดผม
ใช่ ร้าน Easy Cut
ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ก็
ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ก็มี
มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์ด้วย
เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆสำหรับเมโทรมอลล์ที่สวนจตุจักรตรงนี้
ครบเครื่อง ใช่ครับผมก็เอาจริงๆอ่ะคนมาเที่ยวสวนจตุจักรผมว่าเยอะถ้าแบบว่าด้วยอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยลองลองมา Metro Mall ดูครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็แบบคือเหมือนคุณมาเดินห้างได้เลยนะตรงเนี้ย
อือฮึ ใช่
อาถามหน่อยดีกว่าทุกคนคือ ปกติเนี่ยใช้บริการของ เอ็ม อาร์ ที บ่อยหรือเปล่า
เฮ้ยผมบอกเลย ว่าผมใช้บ่อย ผมใช้บ่อยเวลาแบบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบเรานั่ง
อ่า
เอ็ม อาร์ ที ไปเรียนเพราะว่ามหาลัยผมใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ด้วย
อ๋อ
ของผมใช้บ้างเป็นครั้งคราวเราก็รู้อยู่ว่าแบบเมืองหลวงช่วงหกโมงเช้าหกโมงเย็นเนี่ย
อ่า
โห
คนคนเยอะคนเยอะ
รถติดมาก
หกโมงเช้าพี่แปนตื่นแล้ว
เราเปรียบเปรยว่า
เปรียบเปรยเปรียบ
อ๋อ
แบบหกเช้าหกเย็นช่วงสี่โมงเย็นอะไรพวกเนี้ยช่วงคนเข้างานเลิกงานรถติดมากแล้วก็แบบบางทีเรามีธุระเราก็ต้องไปถึงที่หมายให้ตรงเวลาที่สุดแล้วก็จะแบบ
เปรย ถือว่าเปรียบเปรย ครับผม อืม
ใช้บริการนี้เพราะว่าอย่างน้อยก็คือรถไม่ติดแน่นอน
เอ็ม อาร์ ที ก็คือไปได้สะดวกสบาย
นี่ เอ็ม อาร์ ที มีไฟแดงปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อ่าส่วนของของผมนะใช้ เอ็ม อาร์ ที ก็บ่อยเพราะว่าจริงๆที่ไปมหาลัยอะไรเงี้ยคณะที่มันติด
อืม
เอ็ม อาร์ ที อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบว่า
อ่า
เวลาเดินทางอะไรเงี้ยเอาจริงพักกลางวันหรือว่าแบบแม้กระทั่งเรียนเสร็จอะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปหาแม่ก็ทำบ่อยครับผม
ก็ทำบ่อย
แล้วเมื่อกี้คือที่เอ็มผ่านมาสรุปคร่าวๆเลยคืออาหารนะมีให้เลือกหลากหลายแนวมาก
หลากหลายมากจริงๆครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามหรือว่าไทย แล้วก็แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์แว่นตาเอยทำเล็บเอย
หรือว่าแบบ
ทำ beauty
คือแบบ
ใช่มีครบหมดเลยจริง
เออมีมีครบหมดเลย
แล้วก็แบบมีคาเฟ่ให้เลือก
ซึ่งคาเฟ่เนี่ยไม่ใช่คาเฟ่ไก่กาเราเจอคาเฟ่ร้านหนึ่งพอดี
ใช่ที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่ต้นเลยก็คือ
ๆใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือที่พี่เล็งไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ G Coffee เนี่ยงั้นผมขอไม่พรรณนาไหมผมขอเข้าเลยได้ไหม
เข้าเลยหิวใช่ไหม
อ่าได้ได้ครับผม
ใช่อยากเข้ามากเลยตอนเนี้ย
หิวแล้ว เข้าร้าน
ใช่ครับผมไป
โอเคครับผม อ่านอกจากว่าจะมีกาแฟมีขนมปังด้วย
ที่ผมสั่งไปนี่คือแบบ G Orange เขาจะแบบเป็นกาแฟผสมกับน้ำส้ม
อ๋อ อ่า
ผมเอา Oreo White Malt Frappe
ผมเอาเป็น ผมเอาเป็น ผมเอาเป็นเอ่อ
วันนี้จะได้กินไหม <laughs>
เป็นชาเขียวปั่นนะครับ ผมเอาเป็นชานมเฟรปเป้นะครับ
G คาราเมล
ผมขอเพิ่ม ได้ครับ อ่าเพิ่ม original กับแคนเบอรี่ครับ
นายทำให้หัวใจฉันเชื่อ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ก็สำหรับอันนี้ถ้าอยากจะได้คือมาซื้อแล้วก็บอกเขาว่าเอา cup sleeve ของบังเอิญรักใช่ไหมครับผม
อ่า
พี่พี่แฟนคลับทุกคนนะครับผม
ครับผม
คนที่เอ่อแวะมาที่ เอ็ม อาร์ ที จตุจักรนะครับผมแล้วก็มาเมโทรมอลก็อย่าลืมมาที่ร้าน
ครับผมสวยจัก
G Coffee แล้วก็
ครับผม
มาสั่ง cup sleeve อย่างนี้ได้อ่า
ครับผม ไม่แต่บอกเลยว่าอ่าถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องรีบมาซื้อรีบมาโดนเลยเดียวเพราะว่าอันนี้
ครับผม ร้านเขาปิดไว
ไม่ใช่เพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆอยากให้ทุกคนรีบมารับกันนะครับ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อโอเคครับผม
มีคำถามนอกเรื่องเลยปะ
ครับพี่
เรื่องการแต่งตัวเรื่องแฟชั่นต่างๆนานาเนี่ยผมผมสงสัยมากเลยในวันเนี้ย
ครับผม
ของผมกับของมาร์คมันก็ก็ยังพอใกล้เคียงกันได้เออโทนโทนโทนเดียวกัน
เป็นแบบโทนโทนโทนเดียวกัน ครับผม
แต่งอะไรเนี่ย
ไม่ก็พี่ไม่มีบีฟมาก่อนเลยอ่ะผมก็แบบ ก็ตีความว่าเอ้ยวันเนี้ยเรามา เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมเราใช้ใช้การเดินทางโดยรถสาธารณะ
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเราก็อาทำตัวชิวๆว่าปกติคนขึ้นเออ
สบายสบาย
อืม
สบายๆเขาขึ้น เอ็ม อาร์ ที กันเขาแต่งตัวยังไง
อ่าเฮ้ยแต่ผมก็ใส่สบายสบายนะ
นี่
ผมกับพี่แปงก็ใส่สบายสบายนะ
ใช่ก็ท้ายที่สุดคืออยากจะบอกว่าทุกคนแต่งตัวยังไงก็ได้
ใช่
มา เอ็ม อาร์ ที เนี่ยแต่งตัวยังไงก็ได้ชิวๆอยู่ที่คุณจะไปไหนทำอะไรต่อแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม ครับผม
เรา เดี๋ยวเราอะไปดู
ไปดูบิลบอร์ด
ระหว่างที่เราเดินเนี่ยมันวนไปหลายรอบแล้วแหละจริงๆเขาวนบ่อยเขาวนเร็วมากแต่เราติดเดินเล่นตรงนี้
ครับผม
ใช่ก็มันเพลินอ่ะเดินตรงนี้แล้วมันเพลินอ่ะ
ไปหน่อย อ่ะงั้นเราดูบิลบอร์ดกันดีกว่า
หรือเราคอนทำคอนเทนต์ไหมกินทุกร้าน
ว่า เฮ้ย สี่ทุ่มจะเสร็จไหมอะพี่ ตอนนี้นะครับผมเราก็จะขึ้น เอ็ม อาร์ ที เนี่ยไปที่สถานี
สบายครบครันจริงๆ
ต่อไป
นี่ไง
อันนี้เดี๋ยวไปสถานีไหนต่อ
พระรามเก้าตอนนี้พระรามเก้าครับ
พระรามเก้าครับผม
ครับผมนี่นะฮะรถไฟฟ้ามาแล้ว
มาแล้วครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานีพระรามนายแล้ว นะฮะพระรามนาย station
ก็คือพูดเลยนะครับผมว่า
ครับผม
จริงๆอ่ะมีทั้งหมดสี่สถานี
ครับ
นะฮะก็คือมีที่เราไปมาเมื่อกี้มีพระรามเก้านะครับแล้วก็มี
ศูนย์วัฒนธรรม
อ่าศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็เพชรบุรีด้วยมีสี่สถานีเลยครับผมใครบ้านอยู่ใกล้หรือผ่านแถวนั้นก็
ครับผม สามารถมาแวะเยี่ยมชมกันได้
ใช่
นี่คือตอนนี้เราอยู่ใน Metro Mall ของ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้า
ครับผม
ใช่ คือบอกก่อนว่าขนาดเนี่ยอาจจะเล็กกว่านิดนึง
ครับผม ใช่
แต่ว่าครบครันเหมือนกันแน่นอน
แต่ว่า ใช่
ครับผม
ที่นี่เขาจะเน้นเป็นนี่ไม่ได้นั่งทานเหมือนกับ
ใช่
อ่าเหมือนกับที่จตุจักร
ที่ใช่อันนี้เขาจะเป็นเน้น grab and go แต่ว่าแบบ
ก็คือซื้อไปกินที่อื่นโน่นนี่
ครับผม
ใช่
นั่นเนาะ
เอ้ยผมเห็น จุดแตกต่าง จากที่สวนจตุจักรไม่มีแต่ที่นี่มี
นั่นก็คือ
โอ้ นั่นก็คือร้านนี่เองครับผมไม่ใช่
ใช่ใช่
หมายถึงร้านของเล่น
นะครับผม มาถึงร้านของเล่นแต่คนชอบจริงๆ
มาร์คไอ้มาร์คชอบตัวไหน ชอบตัวไหน
ทำไมอ่ะพี่
ชอบชอบอ่าตัวการ์ตูนญี่ปุ่นตัวไหน
มาชอบตัวไหนไม่รู้แต่การชอบปิกาจูไปต่อดีกว่าปะ
ครับผมไปต่อกันดีกว่าครับผมและในนี้นะครับผมก็จะมีร้านอาหารเยอะมากมีทั้งแบบของเครื่องดื่มด้วย
ก็คล้ายๆกันครับมีพวกแว่นตาแว่นกันแดดแต่อันนี้
คล้ายๆกัน ใช่
มีลำโพงหูฟัง
อ่า
ขายด้วยมีธนาคาร
เฮ้ย นี่ three message massage
ใช่
massage to go
แหมมาเป็นข้อความเชียว
เป็นข้อความเลยใครแบบว่าเดินทางโอ้ยเหนื่อยอยากจะพักผ่อนก็สามารถมาลงที่เอ่อ Metro Mall พระรามเก้าเพื่อจะนวดได้เหมือนกัน
เอาจริงเห็นมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
เกี่ยวกับ Metro Mall เนี่ยคือเขาอ่ะมีห้องน้ำแล้วก็
ครับผม
Wi-Fi ฟรีให้
Wi-Fi ฟรี
ไม่ค่อยฟรีฮะ
ใช่ ในทุกๆ Metro Mall ของ
อา
เอ็ม อาร์ ที ครั่บผม
ดีจัดอ่ะ
โอ้ถือว่าดีนี่บอกเลยว่าครบจบทุกอย่างจริงๆในที่
ใช่
Metro Mall ที่เดียว
เอาจริงๆตรงนั้นทำเลดีมากเลยแล้วก็แบบ มีห้องว่างให้เช่าด้วยตอนนี้
ใช่ก็คือใครสมมุติว่าอยากมาเปิดธุรกิจกิจการต่างๆก็สามารถมาเปิดที่ Metro Mall สาขาพระรามเก้าได้บอกเลยว่าคนเดินเยอะมาก่
ใช
ขายเก่งมากเลยน้อง
ครับผมบอกเลยว่ามีอะไรต้องขายครับผม
ตอนเนี้ยหิวกาแฟอีกแล้วเหมือนลงล็อกเลย
หิวไปอีกแล้ว อ่า
หิวกาแฟอีกแล้ว
อ่ะงั้น
เนาะ
แต่แต่มีเลงเวลาหนึ่งอยู่แล้วแหละ
ระหว่างระหว่าง
อ่า
โอ
จีน
อ่
้
ภัทรอยู่แล้ว
าโอ
บัง้เอิญจังเลย
บังเอิญจังเลยฮะ
เจอพอดีอีกแล้วแวะสักหน่อยดีกว่าไป
สักหน่อยดีกว่านะฮะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที
ศูนย์วัฒนธรรมครับผม
ศูนย์วัฒนธรรมครับผม
ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาสามคนด้วย
ครับ
ใช่
เรามีคนนึงเพิ่งเลิกเรียนแล้วตามมา
ครับผม
เราจะเปิดตัวเขาเลยดีไหม
ใช่
เปิด
เรา
ยังดีกว่ายังดี
เฮ้ยยังดีกว่า
ยังดีกว่ายัง
กว่ายังดีกว่า
ยังดีกว่ายังดีกว่า
ดีกว่ายังดีกว่าให้เขาอยู่ซ่อนของเขาต่อไป
ใช่ครับแล้วตอนนี้เราต้องขอบคุณสถานที่นะฮะ G Coffee นั่นเองครับผมกาแฟอร่อยมากครับผม
ครับผม ครับผม เย้ ขอบคุณมากนะครับผม
พูดเลยว่า เอ็ม อาร์ ที สาขาเนี่ย
ครับ
อย่าพึ่งแป๊บนึง
อย่าเพิ่งแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
แป๊บ
แป๊บนึง
นะแป๊บหนึ่งรอ
นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับผม
ก่อนรอก่อน
เอ็ม อาร์ ที สาขาเนี่ย
อย่าเพิ่งเออ
ครับเฮ้ย
แป๊บนึง เอ็ม อาร์ ที สาขาเนี่ยพวกเราอ่ะไม่ได้ขึ้นเป็นดิจิตอลแต่ว่าแปะ
แปะไปเลย
ครับผม
ค้างไว้เลยและยาวมากครับผม
ยาวประมาณ
ใช่เมื่อกี้ไปดูมาคือใหญ่มาก
ยี่สิบกว่าเมตรครับผมประมาณนั้น
แล้วก็จะมีคิวอาร์ code ด้วยที่แบบจะเป็นนักแสดงแนะนำตัว
ใช่ ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ถ้าใครอยากรู้จักพวกเรามากขึ้นก็สามารถไปสแกนดูได้
ใช่แล้วแล้วซึ่งวันนี้เราไม่ได้มานั่งเฉยๆ
ใช่ครับผม
อ่ามีคน
เรามีเกมมาเล่นด้วย
เกมอะไรที่เราจะเล่นกันครับพี่แปน
ครับผม
ก็จะเป็นเกมง่ายๆ คือแบบถามปุ๊บตอบปั๊บครับผม
อ่า
มึงอย่าออก ก็คือเขาจะแบบบอกของตัวเลือกมาให้เราเลือกให้ไวที่สุด
ครับ
เฮ้ยหรือว่าเราอะเล่นให้จบเกมก่อนแล้วก็
เราค่อยเปิด
แล้วก็ค่อย
ให้ให้
ตัวไหม
ไปเปิดตัวทีหลัง
อีกคนอ่าขึ้นมาดีไหม
เปิดตัวครับ
อ่า
ลงไปก่อนลงไป
อ่าเปิดตัวแล้วกัน
อ่ะครับผม ขอเสียงดังๆนะฮะ
ขอเสียง
เปิดตัวนักแสดงบังเอิญรัก เพิร์ธธนพลครับผม
เ
อ่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะอ่าไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้นนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้โห เป็นไงเพิ่งเลิกเรียนตามมาเลย
ใช่
อ่าจะบอกว่าเพิ่งเลิกเรียนตามมานี่คือชุดเต็มของใครคนไหนเขาเลย
เราแบบ เอ้ยเขาใส่สูทไปเรียน
เขาเขาเตรียมเขาเตรียมมาให้เขาเตรียมมาให้
ไปสูตรไปเรียน
รอ
แต่ผมก็อยากรู้ว่าเพิร์ธนั่ง เอ็ม อาร์ ที บ่อยไหม
หลังๆเนี่ยไม่ได้นั่งแต่ถ้าตอนตอนเรียนมัธยมเนี่ยคือนั่งแทบทุกวันฮะเวลาแบบไปเทอร์มินอลหรืออะไรเนี่ยก็คือแถวโรงเรียนผมก็จะมีเอ็ม
อืม อืม ก็คือเวลาโดดเรียนใช่ไหม
อาร์ที ใช่ก็คือโดดเรียนก็ไม่ใช่
ไม่เอาเหรอโทษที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 ครับผมมาเริ่มเกมกันดีกว่าเพื่อ
โอเคครับ
ครับผม
เป็นการไม่เสียนาฬิกา
เวลา
โอเคโอเคมาให้มากับคำถามแรกนะครับทะเลกับน้ำตก
ทะเลครับ
ทะเลครับ
ทำไมอ่ะไม่มีใครชอบน้ำตกเลยเหรอ
ทะเล อ้าวเหรอพี่มีปัญหาอะไรครับ
พี่บอกให้ตอบพี่บอกให้ตอบเร็วๆพี่จะถามทำไมทำไมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค เออ
โอเคครับ Twitter กับ TikTok
ทวิตเตอร์ครับ
Twitter ครับ
ครับ Twitter ครับ
มาร์คใช่ทวิตเตอร์เหรอ
Twitter ครับจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
คือจะบอกก่อนว่าคือผมมาเข้าทั้งสองแอปจริงแหละแต่ว่าผมมาเล่น Twitter มากกว่า TikTok ผมไม่ได้มี user ผมเข้าเป็นแบบว่า
แล้วเราเข้าไปทำอะไรอ่ะ
ผมแค่เข้าไปเลื่อนดูคอนเทนต์ความบันเทิงเฉยๆไม่ได้ตามไม่ได้ตามเจคนนั้น
อ่าแต่ผมว่าทุกคนอ่ะเหตุผลที่ชอบทวิตเตอร์ก็คือทวิตเตอร์มีแฟนคลับ
ใช่คือเราได้มีแบบเหมือนว่า conversation กับแฟนคลับด้วย
ใช่ครับผม
บอกรักกับแอบรัก
บอกรักครับ
บอกรัก
แอบรักครับ
แอบรักครับ
อ้
อ้าว
อ้า
าว
ว
ทำไมอ่ะ
แบ่ง
ผมไม่ชอบแอบ อึดอัด บอกไปเลย
ใช่ ผมรู้สึกว่ามีอะไรก็พูดตรงๆครับผม
ผมมันไม่ชอบบอก
ใช่
ใช่
เพราะอายครับ
คือ
ก็เลยชอบชอบให้คนอื่นบอกให้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
พี่แบงค์พี่แบงค์ฝากบอกหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือผมรู้สึกว่าผมผมผมชอบแอบรักมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าถ้ากลัวกลัวว่าเราพูดออกไปกลัวอาจจะแบบไม่เหมือนเดิม
คนนี้ก็คนนี้ก็ฝากบ่อย
อ่ะไม่ไม่เคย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 
อะไร
Netflix กับโรงหนัง
Netflix ครับผม
Netflix โรงหนังครับ
อ่ะคำถามนี้ครับ แท็กซี่หรือ เอ็ม อาร์ ที ครับ
โอ้ยเอ็มอาร์
เอ็มอาร์ทีครับเอ็มอาร์
ทีครับผม
ที แน่นอนอยู่แล้ว
อ้าวราคาประหยัดกว่ารถไม่ติดสะดวก
ครับผม
อ่า
สบาย ใครๆก็เลือก เอ็ม อาร์ ที ป่ะ
ใช่
ที่สำคัญมีหน้าพวกเราแปะอยู่ด้วยครับผม
แถมยังมี Metro Mall ด้วย
ใช่
อ่า
นัดเพื่อนมาก่อนเวลาทำอะไร เอากินข้าว ตัดผม
นวด
นวด ซื้อลำโพง ทำธุรกรรมการเงิน
ทุกอย่างครบจบในที่เดียวจริง
มีจีคอฟฟี่ด้วย
ใช่ มีจีคอฟฟี่ด้วย เกินไปไหม
ๆเออพวกเราเนี่ยขายขายเกินไปไหม
ให้ให้น้องเขาขายบ้างเราขายมาทั้งวันแล้ว
อ้าว พอรักจึงขายต่อเลยครับผม
อ่า
ครับจริงครับพี่ครับ
ขี้โม้หรือขี้อาย
ขี้อายครับ
ขี้โมครับ
ขี้อาย
ขี้ไม่ออก ขี้โมแล้วกัน
อ่า
หมาหรือแมวครับ
แมวครับ
แมวครับอืมใครหมาบ้างเมื่อกี้
นะ
มา
อ๋อ
ผมแพ้แมว
เออชอบหมา
จริงๆอะชอบแมวแต่เล่นกับแมวแบบนานๆไม่ได้ฮะ
ก็ชอบแมวก็ตอบแมวดิ
ทำไมอะ
ชอบเขาไม่ได้ถามว่าแพ้อะไรถามว่าชอบอะไร
แต่ แต่แบบ แต่พอเราแพ้เราไม่ได้อยู่ใกล้แมวไงเราก็จะรักหมามากกว่า
เขาก็ไม่ได้ถามว่าต้องอยู่ใกล้อะไรถามว่าชอบอะไร
ก็เลยชอบหมามากกว่า
แต่มันยังบอกชอบแมว
เพราะว่า แมวก็ชอบแต่พอแมวมาเล่นไม่ได้ก็เลยชอบหมามากกว่า
สองใจคนนี้ตลอดเลยแหละ
สองใจสองใจ
สาวเซ็กซี่หรือสาวแบลครับ
เออ
สาวแบ๊วครับผม
ได้ทั้งคู่
เออ
เออผมได้ผมได้ทั้งคู่ผม
ถูกทั้งกอและขอได้ไหม
เออ
ใช่
ไม่ได้ครับคำถามนี้เขาให้เลือกครับ
เอาเอาเอา
อ๋อไม่ให้เลือก
อ๋อไม่เลือก
ขอเวลาได้ไหม
<laughs> ขอเวลาขอเวลาคิด
ตอบไวเตรียมตอบไวเตรียมตอบไว
ทำไมทำไมทำไมต้องมาเป็นภายนอกด้วยเพราะผมดูเป็นคนที่จิตใจอยู่แล้ว
โอ้
ตอบไม่ได้เลยเหรอครับพี่แบน
ยากครับผม ผมได้ทั้งคู่อ่ะ จริงถ้าสมมติมองตาแล้วมันใช่
ผมแบ๊วครับ
ผมว่ามันใช่ ผมไม่ได้เกี่ยงเลยเซ็กซี่หรือน่ารัก
มองแค่ตา
เออ
ครับ
มองไม่หน้าไงเออ
ตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ใช่
แล้วเขาใส่แว่นกันแดดมาพี่มองอะไร
เออ
มึงจะขยี้กูเพื่อ ได้อะไรครับ
โอเคแล้วต่อไปครับชาบูหรือปิ้งย่างครับ
ชา
ชาบู
ชาบู
บูครับ
ครับ
ครับชาบูครับ
แมนยูหรือลิเวอร์พูลครับ
แมนยูครับผม
ลิเวอร์พูล
ไม่อยากตอบเลย
เอา
ผมขอผมขอไม่ตอบดีกว่า
ผมว่าแบบ
ต้องต้องตอบเลย
ไม่อะถ้าสมมติต้องตอบอะ
เอามันมันมีทีมแชมป์กับทีมที่
ที่แบบ
กับแบบ
มันก็มีทีมแชมป์มาตั้งนานแล้วกับทีมที่เพิ่งได้
เฉย
เออทีมที่แบบมีแชมป์แล้วเหอะ
แชมป์แล้วก็แบบ ทำตัวเห่อะว่าแบบ
ๆเออเออ
เออ
ถ้าต้องให้เลือกจริงๆผมขอเลือกลิเวอร์พูลดีกว่า
ไม่อยากทำงานแล้วอะ
ผมเลือก
โอเคครับคำถามสุดท้ายนะครับก็คือ อันนี้ยากจังร้องไห้ตอนอาบน้ำหรือร้องไห้ตอนฝนตกครับ
ผมขอร้องให้ตอนอาบน้ำแล้วกันเพราะว่า
ก็ต้องอาบก็ต้องอาบน้ำผมไม่เคยร้องไห้ตอนฝนตกเลย
เพราะถ้าไปยืนอยู่กลางฝนเดี๋ยวฟ้าผ่า
เออ
ผมชอบร้องไห้ตอนฝนตกดีกว่า
เดี๋ยวป่วย เพราะว่า
เพราะอะไรครับ
โรแมนติกดี
อ๋อ
พี่เสียงแฟนมีติก
อยู่กับไปอยู่กับบรรยากาศความอกหัก
ใส่ใส่โล
สายโล
โลอะไร
หาทำอีกแล้ว หาทำให้กูเลย
โอเคครับงั้นก็จบไปแล้วครับโอเคเราเอ๊
เอ
ซึ่งคนแพ้จะโดนทำโทษนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมประมวลผลเรียบร้อยแล้วว่าคนที่ตอบแตกต่างจากเพื่อนน่ะก็คือเพิร์ธธนพลครับ
ครับผม
อ่
ผม
ใช่ครับ
า
เราจะส่งเพิร์ธธนพลไป Metro Mall คนเดียว
อ่า
อ่า
แล้วก็รีวิวให้ครบครันที่สุดเท่าที่ทำได้
ถือว่า
คนเดียวเลยเหรอ
ครับผม
แล้วเรามาตรวจฟุตกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ได้ครับครับผม
งั้นเราส่งไม้ต่อให้เพิร์ธไปเดินรีวิว Metro Mall เลยดีกว่าครับผม
อ่ะจริงจังเหรอ
ครับผม
จริงจังจริงจัง
จริงจังดิจริงๆ
คัดเลยฟรู
ไปเลยครับ
นี่ครับ Metro Mall ก็เรียกว่าครบเครื่องจริงๆตั้งแต่ที่บอกไปใครใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่กับ เอ็ม อาร์ ที กับรถไฟใต้ดินนะมันพลาดไม่ได้กับ Metro Mall เพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อมีร้านกาแฟ มีร้านขายของต่างๆนะแล้วก็ฟรี Wi-Fi ด้วยมีห้องน้ำด้วยเรียกว่าครบเครื่องจริงสำหรับคนใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่รถไฟใต้ดินนะครับ
หลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จสรรพแล้วเราก็มาอยู่กับป้ายของบังเอิญรักอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับผม ครับผม
กับสโลแกนที่พูดว่านายทำให้หัวใจฉันเชื่อ
ทำให้หัวใจฉัน อีกครั้ง
ซึ่งอันนี้เป็นของสถานีอะไรครับผม
สถานี
สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมก็คืออยู่ใกล้กับทางออกที่สองและก็สาม
ครับผม ครับ
นะ
ครับ
ผม
ครับผม
ผมสำหรับใครมาที่นี่มันก็จะมีความพิเศษก็คือมันมี คิว อาร์ code ที่สามารถสแกนได้เลยว่าแนะนำตัวใครเป็นใครอะไรยังไงครับผมครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ G Coffee ครับผมกาแฟดีๆต้อง
ครับผม ครับผม
G Coffee เลยครับผม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Metro Mall ด้วยครับผม
สถานีสถานีแรกเลยนะครับผมก็คือสถานี
ครับผม ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับผม
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับผมแล้วก็มีสวนจตุจักรครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือที่เพชรบุรีนะครับ
แล้ว
มีอีก
ผม
ก็พระรามเก้าด้วยครับผม
ที่หนึ่งครับผมพระรามเก้าด้วยครับผม
อย่าลืมไปกันเยอะๆนะครับผมแล้วถ่ายรูปแท็กกันมาด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันครับ
ปิดกล้องปิดกล้องไหมปิดกล้องไหมเอาดิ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 
เฮ้ย
อ่าชอบทำอยู่แล้ว
เราใช้แบบใหม่ดีกว่าเลื่อนกล้องขึ้นห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ๋อ